เพราะวิชาพลังจักรวาลนั้นท่านมีพลังเหนือกว่าไสยศาสตร์ นั่นคือจะทำให้ท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆหากว่าคนเหล่านั้น โดนในสิ่งที่เราเรียกว่าไสยศาสตร์ เข้ามาในตัวนั่นคือแง่มุมที่หนึ่งก็คือสามารถแก้ไขในทางด้านไสยศาสตร์ได้หากว่าท่านมีปัญหาทางด้านไสยศาสตร์พลังจักรวาลจะจัดการให้ได้จัดการด้วยวิธีการง่ายๆไม่ยุ่งยากและฟรี ไม่มีพิธีกรรมอะไรทั้งนั้นนะครับแต่สามารถจัดการไสยศาสตร์ได้เพราะไสยศาสตร์บางครั้งทำให้เกิดโรคที่อยู่ในร่างกายที่ท่านอาจจะไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่า มันเหตุผลมาว่าอะไรมาจากอะไร คนบางคนนะครับอาจจะมีอาการบางอย่างที่หมอวินิจฉัยไม่ออกไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่วิชาพลังจักรวาล จะแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยการที่ใช้พลังจักรวาลนี้นะครับนั่นคือมุมที่หนึ่งของ พลังจักรวาล ทางด้านกายเนื้อคือเป็นการรักษาโรคทั่วไปเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยของวิชาพลังจักรวาลไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้มั่นใจปฏิบัติถูกต้องตามหลักการวิธีการที่ ได้สรุปมา ท่านก็สามารถที่จะทำการรักษาโรคต่างๆได้ โรคทุกชนิด วิชาพลังจักรวาลไม่เคยยกเว้นนะเพียงแต่ว่าการรักษานั้นจะใช้เวลามากหรือน้อย จะได้ผลหรือไม่ได้ผลครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็ยังเหลือเชื่ออยู่นะ ตกลง พลังจักรวาลเป็นอิทธิฤทธิ์มั้งคะ ฟังฟังแล้วเหมือนเป็นอิทธิฤทธิ์มากเลยเหนือกว่าไสยศาสตร์นะอาจารย์จรูนบอกเหนือกว่าเหนือกว่าระดับของไสยศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์เพราะไสยศาสตร์ต้องมีคาถากำกับนะคะมันเหนือกว่าไสยศาสตร์เหนือไปถึงเป็นขั้นวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นตกลง